กับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนในสินทรัพย์ CrypTOCURRENCY ตามสัญญาจากคลิปคราวที่แล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมและช่อง Crypto Dude จะพาไปรีวิวและดูบรรยากาศภายในเกม VR NFT ที่ชื่อว่า revomon นะครับซึ่งบรรยากาศภายในเกม revomon เนี่ยจะเป็นยังไงตามผมไปดูเลยครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิว VR NFT เกมที่มีชื่อว่า revomon นะครับซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มต้นเล่นเกมนี้แน่นอนครับเนื่องด้วยตัวเกมเขาเนี่ยเป็นระบบ VR ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราต้องมีและเตรียมไว้ก่อนเล่นเกมเนี่ยครับก็คือเจ้าตัวแว่น VR นะครับผมซึ่งแว่นในครั้งนี้ที่ผมเอามารีวิวในการเล่นเกม revomon ให้ดูนะครับจะเป็นแว่นของ Oculus ส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมก็อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ลองไป search ดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวแว่น VR ตรงนี้เอาเองนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกม revomon กันดูเลยดีกว่านะครับว่าบรรยากาศภายในเกมอะไรต่างๆเนี่ยพอได้สัมผัสลองเล่นเองแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับส่วนในการล็อกอินเนี่ยผมจะเลือกล็อกอินผ่านตัวแอปพลิเคชันของ SideQuest นะครับซึ่งตัวแพลตฟอร์มของ SideQuest เนี่ยผมก็ได้อธิบายไปคร่าวๆในคลิปคราวที่แล้วแล้วใช่ไหมครับซึ่งวันนี้ผมได้ลอง Connect เจ้าตัวแว่น Oculus VR เนี่ยนะครับกับ แพลตฟอร์มของ SideQuest เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามัน Connect ค่อนข้างง่ายนะครับในการเข้าเกมนะครับหลังจากที่ Connect ตัวแว่นกับแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันของ SideQuest แล้วเนี่ยเราก็มากด install game to headset ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วนี่เราก็เข้ามาอยู่ในเกมละหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเนี่ยรูปร่างหน้าตาภายในเกมก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งตัว handle สองข้างเราเนี่ยนะครับ ข้างขวามันจะเป็นตัวเอาไว้ใช้ในการเลือกคำสั่งต่างๆอะไรประมาณนี้นะ ส่วนมือด้านซ้ายเนี่ย จะเป็น ตัวอุปกรณ์สักอย่างนะครับที่เอาไว้ใช้ ในการเรียก monster แล้วก็ในการจับ monster อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ลองเล่นมาสักนิดนึงแล้วแหละ ไอคนนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบคนที่เอาไว้ heal NPC ตัวนี้นะครับให้เราแบบมา heal เลือด monster ได้ที่คนคนนี้นะครับส่วนด้านขวาเนี่ย ตรง เครื่องคอมเนี้ยมันก็คือตัวหน้าต่างที่ให้เราเอาไว้ใช้จัดการหรือว่าเก็บตัว monster ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวออกไปดูบรรยากาศภายนอก เนี่ยครับบรรยากาศภายนอกเมืองตรงใน teaser ที่เขารีวิวปล่อยมาครั้งแรกอะในวิดีโอนะครับ น่าจะเป็นมุมตรงนี้เนาะที่เขาใช้ทำวิดีโอตอน teaser นะครับนี่น่าจะเป็นใจกลางเมืองเลย แล้วตอนเริ่มต้นนะครับด้านซ้ายเนี่ยมันคือตรงที่เรามาเลือกตัว monster ในตอนเริ่มเกมครับมันก็จะมี3ธาตุอ่ะ ก็คือธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุพืชผมได้เลือกธาตุน้ำมานะครับเนื้อหาเกมตอนเริ่มต้นเนี่ยเหมือนกับโปเกมอนไม่มีผิดเลยก็คือเขาจะให้เราเลือก monster 1ใน3ตัวเนี้ยแล้วก็ไปช่วยไอคนที่มันวิ่งหนีไฟลุกอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งใน3ตัวเนี่ยก็จะมีเนี่ยนะครับธาตุน้ำซอเรเล่อะไรเนี่ยแล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยเป็นธาตุไฟกอริสแล้วก็ตัวที่3น่าจะเป็นธาตุพืช เด็กคิวเนี่ย อ๋อลืมบอกวิธีใช้งานตัว handle เนี่ยครับ ตัว analog บน handle ข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ในการทำการเดินส่วนด้านขวาเนี่ยเอาไว้ทำการหันซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีปุ่มต่างๆโดยที่หน้าแท็บเมนูของ handle ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีคำสั่งเมนูที่เอาไว้เลือกดูเมนูต่างๆครับตรงนี้รวมถึงตัวทีมก็จะเป็นตัว monster ที่เราจะเลือกใช้ได้ตรงนี้นะครับ โอเคซึ่งเนี่ยตัวปัจจุบันผมจะเป็นตัวธาตุน้ำที่ผมเลือกมาผมก็เก็บเลเวลมันไปจนเลเวล8แล้ว นะครับ แล้วก็อันด้านล่างนี่ก็คือ move หรือว่า skill ที่ใช้ในการต่อสู้ต่างๆ ซึ่งตัว handle ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้โชว์แบบหน้าต่างเวลาต่อสู้ด้วยครับมันก็จะมีขึ้นคำสั่งให้เรา เลือกกดนะว่าจะใช้ท่าต่อสู้อะไรอะไรประมาณนี้ อันนี้งั้นเดี๋ยวผมไปต่อสู้ให้ดูแต่นี่เลือดมันจะหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองต่อสู้ให้ดู ซึ่งเวลาต่อสู้ก็ให้เรายิงตัวบอลตัวนี้ไปใส่ monster ที่เราจะสู้นะครับปึ้งแล้วมันจะขึ้น VS ด้านบนหัวอย่างเงี้ยนะ ตัว monster ของเราก็จะมีชื่อของเราขึ้นบนหัวเหมือนกันอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยครับแท็บเมนูคำสั่งที่เราใช้ต่อสู้ก็จะมีเลเวลของ monster ชื่อแล้วก็ของเราเลือดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีคำสั่ง run นี่ก็คือคำสั่งในการหนีเหมือนในเกมโปเกมอนเลยที่เราเคยเล่นในเกมบอยสมัยก่อนครับ move แล้วก็ทีมทีมนี่ก็เลือก monster เวลาจะเปลี่ยน monster อะไรประมาณนี้ move ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการต่อสู้นะครับ อ่ะปึ้ง เอ้า monster ผมตายเหรอ ใช่จริงด้วย monster ผมตายเลย โอเค เอาใหม่ อ้าว monster หายอ่ะ ถ้า monster หายเนี่ย ต้องมาเอาออกจากตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง กลับมาละ โอเค ชื่อมันก็จะขึ้นตรงที่มือด้านซ้ายเราเนี่ยนะครับ มันมีเวลาบอกด้วย อันนี้จะเป็นเวลาในโลกเกมมั้ง ซึ่งตัวแท็บเมนูตรงนี้เมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะครับ มันก็จะมีสถานะขึ้นโชว์บอกเราต่างๆเนี่ย ตั้งแต่ชื่อ monster nature มันเป็นอะไร ตรงนี้ถ้าใครเคยเล่นโปเกมอนมาก่อนน่าจะเข้าใจระบบตรงนี้นะครับ nature กับ ability เนี่ย อย่างตัวนี้ nature เป็น relax ถ้า nature เป็น relax เนี่ย มันก็จะมีการบวกลบค่าต่างๆในแบบนี้ครับ ก็คือลบ defense แล้วก็ไปบวก speed แต่ถ้าเป็นนิสัยแบบอย่างอื่นอ่ะ มันก็จะไปบวกลบค่า status แบบอย่างอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ส่งตัว monster ของเรากลับไปที่ PC หรือว่าคอมพิวเตอร์เรานี่ก็ได้เหมือนกันนะ โอเค ไอแท็บเมนูนี้มันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับ พวกยารักษาแล้วก็ orb เนี่ย orb นี้ก็เป็นเหมือนแบบโปเกบอลใน monster ที่เอาไว้จับ monster อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยผมได้ลองใช้ไปแล้ว4ครั้ง แต่ยังจับไม่ได้สักตัวเลยนะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูไปจับกันใหม่ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปจับพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเราไปวิ่งหา monster กัน เมื่อกี้ผมเจอ monster เฟี้ยวๆอยู่ตัวหนึ่งนะ แต่ก็จับไม่ได้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาจับไก่ตัวนี้กันดีกว่า ลองจับดู เนี่ยเวลายิงเราก็เล็งไปที่ monster เนี่ยครับปึ๊บ เอ้า เชี่ย ผิดอัน ถ้าจะโจมตีเนี่ยครับ ก็เลือกมาที่ทีมแล้วก็ยิงไอ้บอลเนี้ยไป เนี่ยคือเป็นหน้าจากการโจมตีละ บนหัวมันจะขึ้น VS แบบเนี้ยนะครับ ของเราก็แบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ของเราก็ขึ้นชื่ออย่างเงี้ยนะ ก็โจมตีไป อ๋อ ทีหนึ่งเลือดลดไปครึ่งหลอด สองทีตายเลย เอ้ย ไปหาตัวใหม่ก่อน ลองจับตัวนี้แล้วกัน นะครับเราก็เลือกบอลแดงๆนะเราก็ยิงไว้ที่มัน ปึ๊บ แล้วก็มารอลุ้นดูว่าจะได้ไหมนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมเสียไปแล้วบอลไปตั้งเยอะก็จับไม่ได้อ๋ออันนี้แสดงว่าได้แล้วนี่ แล้วก็เลือกมาดูที่ทีมเรา ปึ๊บเนี่ยได้ตัวนี้มาเลเวล2ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปล่าไอตัวเมื่อกี้ก่อน เสียดายมากเลยอะจับไม่ได้มันเป็นมังกรตัวสีเขียวๆอะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวแบบแรหรือเปล่า งั้นเปลี่ยนแผนมาจับไก่ตัวนี้แล้วกัน เอ้ย คือก่อนจะจับเนี่ยเราต้องอยู่ในโหมดต่อสู้กับมันก่อนนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วเราก็ ค่อยกดจับมันได้ เอ้า จับไม่ติด งั้นเดี๋ยวโจมตีก่อนสักทีหนึ่งแล้วกัน โอเค มานี่ เรียบร้อย แล้วก็มาเช็คค่าสถานะของมันได้ในหน้าต่างทีมของเราเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยประมาณเนี้ยนะ โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยครับผมก็ ขอมารีวิวการเล่นเกม revomon เนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่องของ Crypto Dude เราเนี่ยนะครับผมก็จะเอามาแชร์ให้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับงั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเล่นเกมต่อก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ